หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้ออาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์ไปให้ผู้สูงอายุหรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะคะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะ จากที่เป็นกระแสข่าวเนาะว่ามี 11 ผลิตภัณฑ์ที่ลักลอบนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีโฆษณาที่เกินจริง หลังจากที่อย.นะคะ ได้ร่วมมือกับตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB ก็พบว่าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ 11 ยี่ห้อนี้นะคะเสี่ยงที่จะไม่ปลอดภัยต่อการบริโภค มีใครเคยซื้อบ้างแล้วคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้าง ยี่ห้อแรกนะคะก็คือ o v i s u a Go ค่ะ เขาอ้างสรรพคุณว่าสามารถลดอาการปวดข้อป้องกันโรคเข่าเสื่อมต่อสู้กับโรคกระดูกพรุน ตัวที่ 2 นะคะคือดิโกชัวเขาอ้างสรรพคุณว่าบรรเทาอาการปวดข้อปวดไหล่เหน็บชา ฟื้นฟูและดูแลเสริมสร้างกระดูกอ่อนและข้อ ต่อมานะคะเป็นเซกตาชัวค่ะ อ้างสรรพคุณว่ามีประโยชน์ในการรักษากระดูกสันหลังเสื่อม โรคข้อเสื่อมบรรเทาอาการอัมพาตครึ่งซีกต่อมาเบียชัวแคนซี่นะคะ อ้างสรรพคุณว่าลดการปวดข้อและกระดูกอีวิชัวโกค่ะ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน เช่นตาบอดไตวาย ต่อมาเป็นกลูโอสลดและรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ต่อมาค่ะเป็นกูเซกตาโกลนะคะ อ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคเบาหวานควบคุมน้ำตาลในเลือด มาเป็น High Up Complete ค่ะ เขาอ้างสรรพคุณว่าตัวเนี้ยมันเพิ่มความสูงได้ 3-5 เซนภายใน 3 เดือน ต่อมาเป็นซิก้าชัวแคนซี่ค่ะวีมีอ้างสรรพคุณว่าเพิ่มความสูงได้ประมาณ 3-5 เซนเหมือนกัน ต่อมาเป็นโปรอัพค่ะ ตัวนี้เขาอ้างสรรพคุณว่าเพิ่มภูมิต้านทาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็นอนหลับลึกเพิ่มน้ำหนักได้ 10 กิโลภายใน 1 เดือน และสุดท้ายค่ะ ก็เป็นตัวที่ 11 Heavy Full Body Fit นะคะ ตัวอ้างสรรพคุณว่าลดน้ำหนักได้ 3-4 กิโลภายใน 2 สัปดาห์โดยไม่ต้องอดอาหาร ดังนั้นนะคะ ใครที่คิดว่ากำลังจะซื้อ 11 ผลิตภัณฑ์นี้อยู่นะคะ ก็หยุดก่อน